ถ้าท่านเปรียบเทียบกันนะครับเนื่องจากคดี ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าพนักงานผมทวนอีกทีนะฮะต้องถูกส่งไปที่ปปช.ในคดีของบิ๊กต่อ นะครับมี ผู้มาร้องเรียนใช่ไหมครับแล้วก็มาร้องในคดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ส่งเรื่องนะครับไปที่ปปช. ปปช.ผ่านกระบวนการตรวจสอบ แล้ว ในสุด ตรวจสอบแล้วเห็นว่ามีข้อมูล ในระดับหนึ่งสั่งไต่สวนไปแล้วถ้าผมจำไม่ผิดของบิ๊กต่อเนี่ยสั่งไต่สวนไปแล้ว2คดี วันก่อนมีนักข่าวถามผมว่า ทำไมคดีของบิ๊กโจ๊กไวของบิ๊กต่อช้าผมว่าท่านเข้าใจผิดนะ คดีของบิ๊กต่อนะครับ ผ่านกระบวนการสั่งตรวจสอบของปปช.ไปแล้ว สั่งไต่สวนแล้วนะครับต้องบอกว่าคดีบิ๊กต่อเนี่ยมีพยานหลักฐานตามที่ ทนายตั้มขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะเข้าไปร้องเรียนแล้วก็เรื่องเกี่ยวพันอื่นๆที่มีคนเข้าไปร้องเรียน พยานหลักฐานก็ตามที่ปรากฏเป็นข่าว ท่านตรวจสอบ และสั่งไต่สวนแล้ว คดีท่านรองสุรเชษฐ์ด้วยความเคารพอีกครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นมินนี่ BNK ศาลออกหมายจับนะครับ คดีแอบอ้าง มีเงินค่าในหน้าซื้อขายพระแล้วเอาเงินค่าในหน้าซื้อขายพระไปซื้อปืนแล้วยื่นชี้แจงบัญชีทรัพย์สินท่านผู้ว่าออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องเท็จ ท่านยังตรวจสอบอยู่เลยฮะตกลงคดีใครไวใครช้า ท่านอย่าเพิ่งไปฟังผมถึงบอกว่าบางทีท่านไปฟังอินฟลูเอนเซอร์ นะครับพูดซ้ำ ย้ำ มันเป็นทฤษฎี Echo Chamber Effect ที่กลุ่มสแกมเมอร์ใช้ครับ คือย้ำเรื่องเท็จทุกวันจนท่านคิดว่าเป็นเรื่องจริงจริงๆคดีบิ๊กต่อไวครับ ตอนนี้สั่งไต่สวนไปแล้วครับก็อยู่ที่ปปช.คดีบิ๊กโจ๊กทั้งหมด รวมทั้งล่าสุดเรื่องนี้ด้วยนะแต่ล่าสุดเรื่องนี้เพิ่งส่งไปเมื่อวานแต่เรื่องอื่นเนี่ยส่งมา2 ปีกว่าแล้ว ตรวจสอบอยู่เลยครับยังไม่สั่งไต่สวนเลยตกลงใครไวใครช้าครับตอนนี้ทราบคำตอบแล้วนะครับคดีบิ๊กโจ๊กต่างหากครับช้า ช้ามาก